ถ้าเกิดว่า4 map ใหญ่ map นี้อัปเดต Roblox จะพังหรือเปล่า อยากรู้ว่า map อะไรไปดูได้เลยครับ map 99 Night in Forest นะผมแบบนี้นะผมก็จะอัปเดตนะครับผมซึ่งอัปเดตปาร์ตี้นะผมจะมาเวลาวันที่ 22 นะครับก็คือวันนี้แหละคนดูซึ่งเวลาที่มาก็คือ3ทุ่มนะครับให้น้องๆเข้า map ไปเล่นนะครับผมแล้วก็รอฝนตกนะครับผมพอครบอัปเดตเสร็จปั๊บน้องๆก็จะได้เพชรฟรีนะผมทั้งหมด 20 gem นะครับแล้วก็อีกอัปเดตหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นในส่วนของ The Frog Invasion นะผมอันนี้ก็คือจะเป็นอัปเดตแบบเพิ่มกบเข้ามานะ ซึ่งเวลาที่เพิ่มกบเข้ามาเนี่ยก็คือวันนี้เลยนะครับผม 22 สิงหานะผมเวลา 4 ทุ่มนะครับแล้วก็ของ Blox Fruits ก็คือ Lightning Update นะครับผมเหมือนจะเป็นการ rework ผลสายฟ้ามาใหม่นะคนดูซึ่งเวลาที่อัปเดตนะผมก็คือวันที่ 23 นะผมพรุ่งนี้นะผมเวลา 4 ทุ่มนะครับและในส่วนของ Grow a Garden นะผมเขาทำการเพิ่ม Admin War เข้ามาก็คือจะเป็นศึกระหว่างคุณแซมมี่นะผมผู้สร้างแบบ Steal a Brainrot กับคุณเจเดลนะผมผู้สร้างแบบ Grow a Garden ซึ่งทั้งสองแบบนี้ผมจะอัปเดตพร้อมกันเลยนะครับผมพรุ่งนี้นะผมเวลาวันที่ 23 เวลา 3 ทุ่มนะครับผมใครที่อยู่ทีมของคุณเจเดลนะผมก็สามารถมากดชุดตรงนี้ได้เลยนะครับคนดูส่วนใครที่อยู่ทีมแซมมี่นะผมก็ไปเปลี่ยนเป็นตัวสีแดงได้เลยนะครับผมและทั้งสองแบบนี้ใครจะเป็นอันดับ